มันแปลกจริงๆ พอเปลี่ยนเลขนี้ชายพวกเอาอะไรจ้ะไปเลือกเลยจ้ะ
รถหนึ่งคัน
โอ้โห
ไง
จะเป็นคนที่อาจารย์บอกว่าพลิกชีวิตพลิกมากๆเกี่ยวกับเรื่องเลขจริงหรือเปล่า
จริงเลยค่ะจริงจริง
จริงเลยเหรอ
อ่า
มาก
แล้วมันพลิกช่วงไหนคะพี่ พลิกช่วงเปลี่ยนแรกแล้วเรียนแล้วยังไงหรือยังไง
เปลี่ยนแรกเนี่ย เปลี่ยนแรกเนี่ยพลิกเรื่องพลิกเรื่องเงิน คือเรื่องเงินดีขึ้น
อ่ะ
โอ้โหย
ค่ะ
แล้วก็แล้วก็เจอเจอเจอคน แต่ก็ยังไม่ได้แบบอะไรยังไง
อ๋อ
แต่พอมาเรียนกับอาจารย์แล้วก็เปลี่ยนอีกทีนี้แหละอยู่
อ่ะ
โอ้โห
โอ้โห ย
ย
คือตอนมาเรียนเนี่ยถึงรู้ว่าเบอร์ตัวเองเนี่ยยังเซ็กซี่ไม่สุด
ใช่
พลังมันนิ่มเกินไป
เงินดีแต่ว่าเฉื่อยถูกไหมคะที่
อาอะไรอย่างเงี้ย อาเชื่อ
ไม่ได้ใช้พลังของตัวเองออกมาให้เต็มที่
คือถ้าคนรู้วิชาเนี่ยจะรู้เลยว่าเนี่ยเลขน้ำมันพรายนะ
ฮะ อ๋อ
คือไม่ต้องดีดว่างั้นเถอะ
อือฮึ
ครับผม
พกกับตัวเนี่ย เดี๋ยวน้ำมันพายกระกระเด็นไปเองใช่ไหม
โอเคตรงเนี้ยที่ว่าพลิกจริง
อืม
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 ๆยังไงฮะ
ช่วงที่ใช้เบอร์ที่เบอร์ที่สองอะค่ะก็ก็ก็เจอแฟนแล้วคือแฟนเป็นฝรั่งก็
ครับผม
อ่า
เจอแต่ก็ยังแบบไม่ได้แบบชัดเจนยังยังก็แบบว่าเราก็ใช้ร้อยเล่มเกวียนแล้วก็ยังไม่อะไรแล้วแต่พอเปลี่ยนเลขนี้ดูเขาแบบ
คือเขายังไม่หลงเรา ยังไม่หลงเรา ปฏิกิริยาเปลี่ยนไปเลย
รักมากขึ้นใช่ปะ
เปลี่ยน ก่อน ก่อนที่จะก่อนที่จะเรียนกับอาจารย์น่ะค่ะมีแบบจังหวะเลิกกันด้วยนะทะเลาะกันด้วย
อ่า โอ้
อ่า
คือเบอร์
ใช่
อ่า
ที่สองมันไม่มัดใจ
ๆใช่
อ๋อ
แต่เบอร์หลังเนี่ยมัดใจอยู่เลย
เอ
อะฮะแต่พอเปลี่ยน
เออ
อ
มันแปลกจริงๆอาจารย์คือแบบเกิดอะไรขึ้นแบบว่าไม่ได้ไม่ได้โกหกนะแต่แบบเขาบอกว่าทำไมฉันมองยูแล้วแบบทำไมยูสวย
เออ
ซึ่งเมื่อก่อนไม่เคยพูด
โอ้โห
โอ้โห
คือเมื่อก่อนเขาจะบอกแต่เราว่าเออเราแบบเรามีความคิดเราแบบเราพูดจาดีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเออ
อย่างนั้นเลย
แล้วก็แบบก็ลอกก็ติก็เลยแบบว่าโอ้เนี่ยฉันเหนื่อยจังเลยฉันแบบพอดีต้องออกไปธุระข้างนอกแต่แบบไม่มีรถมันลำบากมากเลย
จริงเหรอ
อืม
ชายพวกเอาอะไรจ๊ะไปเลือกเลยจ้ะ
รถหนึ่งคัน
โอ้โห
ตัวเลขเนี่ยหลัง
ไม่
ครับ
จากเรียนเนี่ยถึง
ครับ
อืม
รู้ว่าตัวเองมีจริตอะไร จริตที่ต้องใส่เข้าไปคือเลขสามเพราะว่ามันเป็นตัวทำให้ตื่นตัว
ครับ อ่า
อ๋
ค่ะ
นะครับแล้วพอ
อ
กับแม็กทีฟ
สองกับสามจับกันเนี่ยมันทำให้หน้าปั้ม
ครับ อ่า
ง่ายๆเลยแล้ว
ก็เป็นเลขเสน่ห์ไง
แล้วเลขเสน่ห์เนี่ยใส่เกือบทั้งเบอร์
เออ
อะ
ครับ
อ่า
ฮะๆ
นะครับเพราะว่าสี่
อือฮึ
สอง สาม หก สอง สามกลุ่มมหาเสน่ห์หมด
อือหือ
เอ
พอ้ใส่รวมกันเท่านั้นแหละกลายเป็นดาราเลย
ย
ครับอ้าว
เหตุผลหนึ่งที่ทำให้ชีวิตดีแบบนี้
ครับ
ค่ะ
เพราะพี่ป่านเป็นคนทำบุญ
อ๋
อืม
พื้นฐานเป็นแบบนี้
อ
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นที่มาของผู้หญิงที่สวยและรวยมาก
สวยและรวยมาก